ว่าอะไรคือถูกอะไรคือไม่ถูก ยิ่งกว่าถูกไม่ถูกคืออะไรมันจริงอะไรมันไม่จริง เพราะคนแน่จริงนี่เขา เชื่อความจริงเขาทำตามความจริง เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง ใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอ เราจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ต่อสังคมของเราก็อยู่ที่ความหนักแน่นของเรา แล้วก็ฝากไว้นิดนึง นึกถึงแผ่นดินรัชกาลที่เก้าบ้าง ถ้าเราคิดเรื่องนี้ได้ หลายๆอย่างจะตอบปัญหา ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราสมเด็จพระพันปีหลวงท่านทำอะไรมาบ้าง เราไปศึกษาดูสิ เราจะได้คำตอบอะไรที่เราอาจจะยังไม่ได้มาก่อนก็ได้ที่อยู่มาได้เดี๋ยวนี้ก็เพราะแผ่นดินที่แล้วนี่แหละและแผ่นดินก่อนๆอาจจะหาว่าเต่าล้านปีไดโนเสาร์ลองไปศึกษาดู คำตอบจะอยู่ในนั้นนะ อ่าอยู่ในความจริง อยู่ในเหตุผล อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผล ทุกคนรักบ้านทุกคนไม่อยากเห็นบ้านแตก ทุกคนไม่อยากเห็นขโมยขึ้น ทุกคนไม่อยากให้โจรปล้นบ้านเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาบ้านเมืองของเราให้ดีรักษาบ้านเราให้ดีขอให้มีความสุขความเจริญ รักพวกเราทุกคนนะ